สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงรู้จักกับคำว่ามอเตอร์ไซค์ในกระแสหรือว่ารถกระแสนะครับ อารมณ์มันก็จะประมาณว่ามีรถรุ่นหนึ่งเปิดตัวได้แปลกแหวกแนวกว่าชาวบ้านในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การออกแบบหรือเครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในภายหลังเนี่ยก็มีอีกหลากหลายรุ่นเลยที่ตามรุ่นนั้นไปนะครับ มีดีไซน์ที่ใกล้เคียงกันหรือออกแบบได้คล้ายคลึงกันนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้หัวข้อของมันก็คือ 10 มอเตอร์ไซค์ที่สร้างกระแสแห่งยุคนั่นเอง และก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูล คันแรกของคลิปนี้มันคือ 150cc ที่เคยโดนเรียกว่า Big Bike ในอดีต ชื่อของมันก็คือ Honda CBR 150R นั่นเอง ซึ่งโฉมที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นโฉมที่ 2 ในบ้านเรานะครับ หรือที่หลายๆ คนจะรู้จักกันในนามของรถทวงหนี้นั่นแหละ คือก็ต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนที่จะมาเป็นรถทวงหนี้เนี่ยหลายๆ คนบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันคือ Big Bike เลยแหละ คือเห็นแล้วแบบโอ้โหขับ CBR เลยเหรอหุยรวยจังหุยเท่จัง ซึ่งที่มันเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยมีหลายคนเลยนะครับที่เอาไปเปรียบเทียบกับ Ninja 250 เอาเป็นว่ามันคนละคลาสกันเลยนะ แต่เขาก็ไปเปรียบเทียบกันได้ แถมยังบอกว่า CBR เนี่ยคุ้มค่ากว่าเยอะราคาก็ถูกกว่า คือเรียกได้ว่ามันเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยแหละที่โดนเปรียบเทียบกับเขาไปทั่วเลย ก็แง่แล้วเนาะมันเป็นคลาส 150 Full Fairing คันเดียวที่ทำตลาดอยู่ในตอนนั้น แต่ในภายหลังเองก็มี YZF R15 จากค่าย Yamaha เข้ามาทำตลาดด้วยนะครับ แต่จะเรียกว่าเป็นคู่แข่งกันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้า CBR 150R คันนี้เนี่ยทำตลาดมาก่อนแล้วตั้งหลายปีนะ ก็บอกได้เลยนะครับว่า CBR 150R โฉมทวงหนี้เนี่ยมันเป็นรถที่บุกเบิกสปอร์ต Full Fairing 150cc 4 จังหวะในบ้านเรา คันที่ 2 นะครับ มันคือ Kawasaki Ninja 250 เราสามารถเรียกได้เลยนะครับว่าเจ้า Ninja 250 คันนี้สร้าง biker ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันสร้างกระแส biker กระแสบิ๊กไบค์ทั้งหลายให้บ้านเราเนี่ยเฟื่องฟู คือในตอนนั้นเองถ้าใครขับขี่ Kawasaki Ninja 250 เนี่ยก็คงต้องมองว่าเขาเป็นเซเลบริตี้ในสายมอเตอร์ไซค์เลย เพราะว่าราคาของรุ่นนี้เนี่ยมันแพงเวอร์ๆคือมันแพงกว่ารถมอเตอร์ไซค์ในตอนนั้นเยอะนะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยแพงสุดก็ไม่เกินแสนแหละมอเตอร์ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันเปิดมาแหวกแนวเลยนะครับ หลายๆ คนจึงเรียกมันว่า Big Bike นั่นเองนะครับ คือเป็น Big Bike 250cc ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้าใครมาบอกว่า เฮ้ย Big Bike 250cc คุณต้องโดนสวนกลับอย่างแน่นอนนะครับว่า เฮ้ย Big Bike ไม่ใช่ 250 Big Bike ต้อง 400 ขึ้นไปโว้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ในตอนนั้นเองเนี่ยไม่มีใครที่มาบัญญัตินะครับว่ากี่ cc คือ Big Bike ถ้าชี้ได้ว่าคันใหญ่ก็คือ Big Bike แล้วนะครับ ซึ่งเจ้านินจาเนี่ยคือขี่ไปไหนเนี่ยใครก็ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กไบค์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าคันมันใหญ่นะ แถมเสียงเครื่องมันยังนุ่มทุ้มนะครับ เพราะมันเป็น 2 สูบยังไงล่ะ สุดท้ายนี้ก็คงต้องบอกนะครับว่าเจ้านินจา 250 คันนี้เนี่ยแหละ ที่เป็นรถนำกระแสส 250 2 สูบเข้ามาในบ้านเรานะครับ ในภายหลังเองก็มีคลาส300 2 สูบจากหลายๆค่ายเข้ามาทำตลาดด้วย คือในตอนนั้นถ้าไม่มี Ninja 250 เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าในปัจจุบันจะมีรถ 2 สูบให้เราเลือกซื้อกันได้มากขนาดนี้หรือเปล่านะ คันที่ 3 นะครับ มันคือ Honda PCX 125 นั่นเอง ต้นตระกูลของสายหมอบในบ้านเราเลยก็ได้นะครับ แต่ในตอนที่มันเปิดตัวเป็น 125 เนี่ย มันคือสกูตเตอร์พรีเมียมนั่นเอง เป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ที่ใช้คำว่าสกูตเตอร์พรีเมียม ในตอนนั้นเองเนี่ย หลายๆ คนก็มองว่ามันคันใหญ่นะ เพราะว่าถ้าเทียบกับ fino แล้วเนี่ย เจ้า pcx 125 เนี่ยคันมันเริ่มเลยนะครับ CC เองก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ แต่ว่าความพรีเมียมของตัวรถเนี่ยมันช่างดูหรูหราซะจริง ๆ เรื่องของ U-Box เองก็ใหญ่มากๆนะครับ ถังน้ำมันก็เติมด้านหน้า หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับรถยนต์ หลายๆ คนก็เลยมองว่าเนี่ยมันคือความหรูหราที่แท้จริงในตอนนั้น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสายแว้นสายหมอบไม่ได้สนใจอะไรรุ่นนี้เลยนะครับ แถมยังมองว่ามันเป็นรถคนแก่ราคาก็แพงแต่งก็ไม่สวยอีกด้วย แต่ในภายหลังเนี่ยก็มีคนนิยมนำมาแต่งแนวล้อโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็ยังไม่ใช่ทางของสายแว้นอยู่ดี แล้วถ้าถามผมว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นผู้นำกระแสยังไงก็ต้องตอบว่ามันคือผู้นำกระแสสกูตเตอร์พรีเมียมเข้ามานะ คือในตอนนั้นเองไม่มีค่ายไหนเขาทำหรอกนะครับ แม้ว่าช่วงแรก pcx 125 คนจะไม่ค่อยนิยมกันนะครับ แต่ในภายหลังเนี่ยมันก็กลายเป็น pcx 150 ทำให้หลายๆ คนเนี่ยมองว่าเฮ้ยรถสกูตเตอร์แบบนี้เนี่ยเครื่องมันใหญ่นะ มันนั่งสบายนะ จนทำให้หลายๆ คนเนี่ยเริ่มเปิดใจที่จะใช้มัน จนสุดท้ายตระกูล pcx เนี่ยก็กลายเป็นผู้นำกระแสของสกูตเตอร์พรีเมียม 150cc ไปเลย คันที่ 4 นะครับ มันคือรถที่สร้างกระแส big scooter ให้หลายๆ คนรู้จักกัน ชื่อของมันก็คือ Honda Forza 300 นั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่า Big Scooter เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ Forza อย่างเดียวในยุคนั้นนะครับ มีรถที่เปิดตัวก่อนอย่าง SYM นะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายรุ่นมากๆเลย แต่เจ้า SYM เนี่ยมันเป็นรถเฉพาะกลุ่มนะครับ ไม่ได้รู้จักกันแบบแพร่หลาย ไม่ได้รู้จักกันแบบทั่วไป แต่ว่า Forza 300 เนี่ยมันเป็นรถที่แบบค่อนข้างตลาดขึ้นมานะครับ หลายๆ คนจะรู้จักแหละว่าเอ้ยนี่คือ Forza 300 นะ เอ้ยนี่รถ Honda นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเริ่มคุ้นภาพของ Big Scooter ขึ้นมา ในช่วงนั้นเนี่ย Forza 300 ก็ขายได้แบบเรื่อยๆ ชิวๆนะครับ เพราะกระแสของ Big Scooter เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงเวอร์นะ หลายๆ คนที่ใช้ Big Scooter เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ ตัวใหญ่อะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะใช้ Big Scooter กันเพราะว่ามันสมส่วนกับหุ่นของเขา แต่คนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับก็ไม่ได้สนใจ Forza 300 เลยนะ เพราะมองว่ามันเป็นรถที่ใหญ่เกินไป มันเป็นเรือบ้างอะไรบ้าง นอกจากคนที่ชอบ Big Scooter จริงๆนะครับถึงจะหามาใช้กัน แต่เรียกได้ว่า Forza 300นี่แหละที่เป็นรุ่นแรกๆนะครับที่ทำให้คนไทยส่วนใหญ่รู้จักคำว่า Big Scooter คันที่ 5 ก็ยังอยู่กับกระแสของ Big Scooter นะครับ และนี่คือ Yamaha X-Max 300 นั่นเอง อีกหนึ่ง Big Scooter สุดฮิตในปัจจุบันนะครับที่เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็เจอรุ่นนี้จอดอยู่ เจอรุ่นนี้ขี่อยู่นะ ต้องบอกเลยนะครับว่าในยุคที่ Big Scooter เริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ย ทาง Yamaha เขาก็ได้ส่ง X-Max 300 เข้ามาทำตลาดนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่สนใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็งงเหมือนกันนะว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีกระแสแต่ง X-Max 300 เกิดขึ้นมาทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่า X-Max 300 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นแหละที่ทำให้ Big Scooter ในไทยเนี่ยเฟื่องฟูนะครับ จากที่เราไม่เคยเห็นคนแต่ง Big Scooter เราก็ได้เห็น จากที่เราไม่เคยเห็นอะไหล่ของ Big Scooter ขายตามร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปเราก็ได้เห็นนะครับ และสุดท้ายเราก็ได้เห็น Forza 350 ในราคาที่แพงกว่า Forza 300 แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าไม่มี X-Max 300 ก็ไม่ได้เห็นอะไรพวกนี้เลยนะ เอาเป็นว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งละกันที่ทำให้คนไทยเริ่มแต่ง Big Scooter กันมากขึ้น คันที่ 6 นะครับก็ยังอยู่กับ Yamaha นะครับและนี่คือ Yamaha Fino นั่นเองนะครับอีกหนึ่งมอเตอร์ไซค์ automatic ที่เรียกได้ว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยทำตลาดมาอย่างเนิ่นนาน ซึ่งระยะการเปิดตัวช่วงแรกๆเนี่ยก็ขายได้ประมาณปีละเกือบเกือบแสนคันนะครับแต่ในภายหลังเนี่ยก็ขายได้ปีละแสนกว่าคัน 200,000 คันก็มี จนยอดรวมของตัวรถเนี่ยก็เกือบ 1 ล้านคันเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงแรกๆที่มันเปิดตัวเนี่ยหลายๆ คนก็ถึงกับงงเลยนะครับว่านี่มันรถอะไรวะเนี่ยหน้าตาแปลกประหลาดแบบไม่เคยเห็นรูปทรงแบบนี้เนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ก็เอาจริงๆในตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีรถแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งดีไซน์หน้าตาของตัวรถน่าจะมาจาก Yamaha Vino 50cc นะครับที่เป็นรถป๊อปคันเล็กๆนั่นแหละ แต่พอมาเป็น Fino เนี่ยเครื่องยนต์มันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ อัตราการเร่งก็ดีนะครับวิ่งออกถนนก็วิ่งได้เป็นร้อยอะแหละ มันก็เลยไม่แปลกนะครับที่กระแสของ Fino เนี่ยมันแรงขึ้นมานะครับคือในปีที่ 2 ที่วางขายเนี่ยยอดขายพุ่งแบบคูณ2คูณ3เลยก็ว่าได้นะครับทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็ถึงกับหา Fino มาใช้กันเลย จนเป็นกระแสไวรัลเลยนะครับว่าถ้าวัยรุ่นเนี่ยต้องขี่ Fino ทั้งที่ว่าช่วงเปิดตัวมาแรกๆ หลายๆ คนมองว่ามันเป็นรถคนแก่จ่ายตลาดนะจนสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับว่า Fino สายแว้นเนี่ยเกิดขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับสุดท้ายนี้ก็คงต้องบอกนะครับว่า Yamaha Fino นี่แหละที่ทำให้รถรูปร่างหน้าตาแบบนี้ดีไซน์แบบนี้เป็นที่นิยมขึ้นมา จนภายหลังเองก็มี Honda Scoopy โผล่เข้ามา มี Suzuki Gelato โผล่เข้ามา มี Suzuki Les โผล่เข้ามานะ คันที่ 7 ยังอยู่กับค่าย Yamaha นะครับ และนี่คือ Yamaha TTX มอเตอร์ไซค์ออโต้สุดแกร่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าทดสอบความแข็งแรงกันมามากมายนะครับ จนทำให้สาย stunt เนี่ยเอาไปเล่นกันเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยโฆษณาไว้เลยนะครับ ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ออโต้ที่สามารถเล่น stunt ได้นะครับ คือคนก็นิยมเอาไปตกแต่งเป็นรถ stunt bike กันนะ แต่ถามว่ากระแสความนิยมของเล่น stunt เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ที่ผมนำมันมาใส่เนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของความนิยม ดีไซน์ตัวรถที่มันแปลกๆนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีรถที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่เจ้า TTX โผล่มาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรถอะไรวะหน้าตาโคตรแปลกเลย ซึ่งมันจุดกระแสดีไซน์รถแปลกๆในไทยนะครับทำให้เราคุ้นชินรถที่มีหน้าตาดีไซน์แปลกๆขึ้นเยอะเลย คือในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า TTX เนี่ยน่าจะเป็นดีไซน์แปลกที่สุดเท่าที่เห็นกันแล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ automatic แต่ในภายหลังเนี่ยดีไซน์ความแปลกของ TTX ก็ไปแพ้ให้กับรถอย่าง Zoomer X นะครับซึ่ง Zoomer X เนี่ยแปลกกว่าเยอะเลยนะครับเป็นรถที่ดูใช้งานไม่ได้แถมหน้าตายังไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์อีกด้วยนะ คันที่ 8 นะครับ ผมเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้นั่นเอง มันคือ Honda Zoomer X นะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่สร้างกระแสความนิยมเป็นอย่างมากในบ้านเราเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยคือมันเป็นรถที่มีดีไซน์แปลกมากๆนะครับ เป็น automatic ที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือน automatic อะเก็บของก็ไม่ได้ต้องซื้อกล่องเพิ่มใช่ไหมถังน้ำมันก็อยู่แบบติดพื้นเลย เวลาเติมน้ำมันเนี่ยผมว่าเด็กปั๊มเนี่ยปวดหลังเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการเปิดเบาะเนี่ยก็เปิดโคตรแปลกนะครับ ปกติเราเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ที่เปิดเบาะเปิดขึ้นแบบทั่วไปใช่ไหม แต่เจ้า Zoomer X เนี่ยมันเปิดออกข้างๆเว้ย คือแปลกมาก ในตอนนั้นคือแบบมันเป็นรถที่แปลกสุดๆเลยนะครับ และด้วยความแปลกแหวกแนวบวกกับซีรีส์ฮอร์โมนเนี่ยมันเลยทำให้ตัวรถไปโดนใจวัยรุ่นเข้าทำให้รุ่นนี้เนี่ยวัยรุ่นขี่กันเยอะแยะมากมายเลยนะและถ้าถามว่า Zoomer X สร้างกระแสอะไรนะครับ ก็คงต้องตอบว่ามันเป็นกระแสแนวการแต่งแบบล้อโตนะครับ คือล้อหลังโตๆยืดอาร์มยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเมื่อก่อนการแต่งรถแนวนี้เนี่ยยังไม่แพร่หลายในไทยนะครับ อาจจะมี Tiger Bomber บ้าง หรืออาจจะมีพวกรถจากญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาแบบ 50 cc เอามาแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ยังไม่มีใครที่แต่งออกวิ่งถนนแบบชิวๆได้นะครับ ก็คงต้องบอกแหละครับว่า Zoomer X เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำให้คนไทยได้รู้จักคำว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้อโตนะครับ คือตั้งแต่ Zoomer X เข้ามาวางขายแล้วมีการแต่งสไตล์นี้เนี่ย คนไทยก็เลยไม่มองว่าสไตล์ล้อโตเป็นแนวที่แปลกแยกหรือว่าแตกต่างจากคนอื่นอีกต่อไปนะ คันที่ 9 ยังอยู่กับค่าย Honda นะครับ และนี่คือ Honda Sonic 125 นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Nova Sonic กันแหละ ซึ่ง Sonic 125 เนี่ยเป็นรถครอบครัวกึ่งสปอร์ตจากค่าย Honda ขนาด 125 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ซึ่งในช่วงที่มันเปิดตัวแรกๆเนี่ยมันเป็นกระแสอย่างมากเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยแหละที่หลายๆ คนนิยมขี่กัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเจ้า Sonic เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเหนือกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ ทั้งที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็มีรถกระเทยหรือว่ารถครอบครัวกึ่งสปอร์ตมากมายหลายรุ่นเลยนะ แต่ Sonic เนี่ยเป็นรุ่นที่เด่นขึ้นมาจริงๆ ด้วยเรื่องของสเปคตัวรถ ด้วยเรื่องของดีไซน์หน้าตาที่สวยงาม ดูสปอร์ต และที่สำคัญเสียงของตัวรถเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ หลายๆ คนจึงนิยมขับขี่ Sonic นะครับ และในตลาดของรถกระเทยหรือว่ารถครอบครัวกึ่งสปอร์ตเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ Sonic 125 อย่างเดียวนะครับ จริงๆก็มี Suzuki Raider 150 ด้วย แต่ว่ารายนั้นเนี่ยเขาก็ตามมาแบบเงียบๆนะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่าเจ้า Sonic 125 เนี่ยเป็นรถกระเทย 4 จังหวะที่สร้างกระแสทำให้หลายๆ คนรู้จักรถทรงนี้นะครับ ปัจจุบันเองเนี่ยก็ต้องบอกนะสำหรับคนที่ขี่ Raider 150 เนี่ยยังโดนคนอื่นเขาทักอยู่เลยนะครับว่านี่มัน Sonic ตัวใหม่เหรอ Sonic 150 เหรอ คือแบบน่าเห็นใจคนขี่ Raider เหมือนกันนะครับ เพราะว่าชื่อเสียงของโซนิกเนี่ยมันดังมากจนหลายๆคนรู้จัก จนมันทำให้คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องรถมากเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจผิดว่าไอ้รถครอบครัวกึ่งสปอร์ตหรือรถกระเทยเนี่ยมันมีแค่โซนิกเท่านั้น มันก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับว่าคนขี่ Raider เนี่ยมักจะโดนคนอื่นเขาทักว่าเฮ้ยน้องโซนิกตัวใหม่แล้วเฮ้ยโซนิกตัวใหม่สวยยังเฮ้ยพี่ครับโซนิกตัวใหม่แล้วครับคือก็แอบเห็นใจคนขี่ Raider 150 เหมือนกันนะครับคือแบบซื้อ Raider มาก็โดนทักว่าเป็นโซนิกนะ แล้วก็มาถึงคันที่ 10 คันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ชื่อของมันก็คือ Kawasaki KSR 110 นั่นเอง หนึ่งในมินิไบค์สไตล์ motard นะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้เรียกกันว่ามินิไบค์ในช่วงที่มันเปิดตัวนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขานิยมเรียกกันว่ารถวิบากเล็กนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเจ้า KSR เนี่ยโผล่มาแบบเงียบๆแล้วก็ปังกันแบบเงียบๆนะครับคือแบบว่ามันก็เริ่มเห็นคนขี่เรื่อยๆนะครับจนมันมากขึ้นเรื่อยๆแหละผมเคยมีเพื่อนคนนึงซื้อ KSR ตัวแรกมานะครับตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันคือรถอะไรทำไมดีไซน์มันแปลกจังคือตอนที่รู้ว่ามันแพงเนี่ยก็เพราะว่าออกข่าวช่อง3นะครับตอนนั้นเนี่ยเรื่องเล่าเช้านี้มั้งรถวิบากเล็กที่ชลบุรีหายนะครับคืนหนึ่ง3คัน4คันผมก็เลยแบบเฮ้ยไอ้รถแบบนี้เนี่ยนะเขาขโมยกันก็เลยทำให้เรารู้ขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าอ๋อมันเป็นที่นิยมของวัยรุ่นนี่เองจนเพื่อนๆผมเนี่ยก็ไปซื้อมาขับขี่กันนะครับและบอกได้เลยนะครับขี่รุ่นนี้เนี่ยสาวชอบนะครับคือสาวซ้อนแน่นอนคือจากไม่มีแฟนเนี่ยซื้อปุ๊บมีแฟนปั๊บเลยนะครับและพอเวลาซ้อนกลับบ้านเนี่ยโอ้โหพักเท้าก็ไม่มีนะครับคือเบาะนั่งก็แบบเล็กนิดเดียวอ่ะคือมันนั่งได้คนเดียวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพอนั่งกันแล้วเนี่ยมันชิดกันมากๆเลยนะครับก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหอยากมีแบบนี้มั่งจังเลยคือแบบอยากได้มากๆนะครับตอนนั้นเพราะว่าความหื่นนั่นแหละคืออยากได้แบบสาวมานั่งใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตัวผมก็ไม่ได้ซื้อมานะครับเพราะว่าราคามันแพงเกินไปนะครับตอนนั้นยังเรียนอยู่ไม่มีปัญญาซื้ออย่างแน่นอนนะครับขอพ่อแม่เนี่ยก็คงไม่ซื้อให้นะครับเอาเวฟที่บ้านเนี่ยแหละไปขี่ดีกว่านะถึงว่าสาวจะไม่ซ้อนแต่ก็นั่งสบายเนาะอันนี้ก็ปลอบใจตัวเองได้อีกนะครับเอาเป็นว่ารุ่นนี้แหละที่เป็นกระแสนิยมทำให้มินิไบค์ในไทยเฟื่องฟูนะครับตอนนั้นหลากหลายค่ายก็ออกมาเล่นกันนะครับสตาเลียนเนี่ยมาเบอร์แรกๆเลยนะคือทำสารพัดมินิออกมาขายเลยแหละต่อมา Honda ก็ส่ง MSX 125 ที่ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเข้ามานะครับทำเอา KSR ไปต่อไม่ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็มีค่ายไทยเข้ามานะครับ GPX Demon 125 นะครับ แล้วก็มีพวกแบบค่ายจีนเข้ามานะ Ryuga Breakout 150 ใช่ไหม แล้วก็มีพวกไลฟานนะครับ KPV Mini อย่างเงี้ยเข้ามาแข่งด้วย พอคาวาซากิเห็นว่าท่าจะไม่ดีแล้วนะครับเขาก็เลยเปิดตัว Z125 เพื่อมาแก้เกม ซึ่งออปชันของ Z125 เนี่ยมันก็สูสีกับ MSX 125 เลยนะครับ แถมดีไซน์ของ Z125 เนี่ย Z มันก็คือ Z นะครับ มันให้ดีไซน์ที่แบบตระกูล Z จริงๆเลย แต่ก็แพ้ให้กับรุ่นใหญ่อย่าง M/150 นะครับ ที่เรียกได้ว่า Yamaha ส่งลงมาตบเด็กน้อยกันเป็นแถว ตอนนั้นเนี่ยกระแสมินิไบค์ก็เลยแตกกระเจิงนะครับ หลายๆคนก็เลยไม่เล่นมินิไบค์ละไป M/ ดีกว่าเว้ย คือดูเป็นบิ๊กไบค์มากกว่า คือดูเป็น biker มากกว่า ก็เลยทำให้กระแสของมินิไบค์ก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็เริ่มซาลงไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้แหละหลายๆคนก็ไม่เลือกเล่นมินิไบค์กันแล้วนะก็เลยทิ้งให้มินิไบค์เนี่ยกลายเป็นตำนานสุดฮิตในอดีตของบ้านเราไปนะครับในอนาคตก็คาดว่าถ้ามีมินิไบค์แจ๋วๆเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นกระแสนิยมได้อีกไม่ยากนะครับคือจริงๆถ้ามังกี้125ไม่ราคาสูงอ่ะเปิดสัก 6-7 หมื่นเนี่ยผมว่าเกลื่อนแล้วนะครับป่านนี้เนี่ยเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองแล้วแต่ราคามันดีดขึ้นไปนิดนึงไงเกือบแสนเนี่ยหลายๆคนก็ตัดสินใจที่จะซื้อยากไปสักหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆมีรุ่นอื่นที่อยากเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากลากันไปก็ต้องขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ